การถอนเงินฝากธนาคารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยมีวิธีการอย่างไร สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้เรามาเรียนรู้ในระเบียบการเงินขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกันต่อนะครับ ซึ่งในคลิปนี้เป็นเรื่องของการถอนเงินฝากธนาคารของท้องถิ่นนะครับ ซึ่งเขากำหนดเอาไว้ในข้อ 37 ว่าให้ท้องถิ่นเนี่ยในการเบิกจ่ายเงินจากธนาคารนะครับ ให้ท้องถิ่นแจ้งเงื่อนไขในการสั่งจ่ายเงินต่อธนาคาร โดยให้ผู้มีอำนาจลงนามสั่งจ่ายร่วมกันอย่างน้อย 3 คนนะครับ จะต้องลงชื่อร่วมกันอย่างน้อย 3 คนนะครับ โดยในจำนวนนี้เนี่ยให้มีผู้บริหารท้องถิ่นและปลัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นลงนามสั่งจ่ายด้วยทุกครั้ง เพราะฉะนั้นในการเบิกจ่ายเงินนะครับ จากธนาคารเนี่ยจะต้องมีท่านนายกท่านปลัดเนี่ยร่วมกันลงนามทุกครั้งนะครับ แล้วก็ให้ผู้บริหารท้องถิ่นเนี่ยมอบหมายให้ผู้ช่วยผู้บริหารท้องถิ่น หรือท่านรองนายกก็ได้ หรือผู้ดำรงตำแหน่งไม่ต่ำกว่าหัวหน้าหน่วยงานอีก1คน และให้มอบหมายผู้ดำรงตำแหน่งไม่ต่ำกว่าหัวหน้าหน่วยงานเพิ่มอีก1คน ในกรณีที่ไม่มีผู้บริหารท้องถิ่น เป็นผู้มีอำนาจในการลงลายมือชื่อถอนเงินฝากร่วมกันนะครับ เพราะฉะนั้นการถอนเงินฝากธนาคารเนี่ยจะต้องลงนามอย่างน้อย 3 คน โดยใน 3 คนนั้นจะต้องเป็นผู้บริหารและปลัดด้วยทุกครั้งนะครับ แล้วก็อาจจะแต่งตั้งผู้ช่วยบริหาร หรือผู้ดำรงตำแหน่งไม่ต่ำกว่าหัวหน้าหน่วยงานอีก1คนก็ได้นะ